สวัสดีครับพบกับช่อง ToToZa Channel นะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเปลี่ยนโช้คนะฮะ เจ้าโช้คต้นนี้ออกนะครับของมารชมพูนะครับ เพราะว่ามันเป็นโช้คเก่ามากแล้วก็แตกแล้วด้วยนะครับ โช้คแตกแล้วนะครับ ก็ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ครับอันนี้ต้องบอกก่อนเป็นโช้คเกรด ABC นะครับก็ โช้คต้นนี้ก็มีนะครับ10 ปีแล้วครับ น่าจะ10 ปีขึ้นนะครับ10 ปีน่าจะได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนมาใช้เป็น YSS นะครับ เป็นตรงรุ่นเลยนะครับใส่ได้ตั้งแต่ Mio Fino นะครับ Kick Scoopy i ตระกูลพวกโช้คเดี่ยวนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ300 มิลนะครับตัวนี้ก็จะเตี้ยหน่อยนะครับ เหตุผลที่ผมใช้ ตัวต่ำกว่าตัวนี้เพราะว่า คือตัวนี้สูงกว่านะครับเพราะว่าเปลี่ยนต่ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าใส่โช้คหลังสูงเนี่ยหัวเครื่องมันจะเชิดนะครับ หัวเครื่องเขาจะเชิดขึ้น ใช่ไหมทีนี้อ่างน้ำมันเครื่องเราอ่ะ อ่างน้ำมันเครื่องอ่ะ น้ำมันเครื่องจะเอียงไปอยู่ข้างหลังนะครับแล้วที่วัด น้ำมันเครื่องอ่ะ มันก็ไปอยู่ด้านหลัง นะครับเวลาเราเติมน้ำมัน 0.8 ปุ๊บเนี่ยพอเราใส่โช้คหลังสูงในหน้าเชิดน้ำมันก็จะไหลออกมาตรงก้านวัดหมดเลยนะครับ ระดับน้ำมันมันก็จะไม่ เขาเรียกว่าไม่ตรงตามมาตรฐานก้านวัดด้วยนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องก็ไม่ได้อยู่ในแนวที่มาตรฐานแล้วกันนะครับ ก็เลยเอาเป็นโช้คเตี้ยนะครับ โช้คหลังเตี้ยนะครับ เวลาเราถอดวัด น้ำมันเครื่องเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเครื่องมันเอียงตลอด นะผมก็เลยใช้เป็น YSS ก็ ใช้ได้ครับเพราะว่าผมใช้ตั้งแต่ เวฟ 110i แล้วผมก็ใช้เหมือนกัน นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันแหละแต่ว่าต่างกันที่ว่าโช้คคู่กับโช้คเดี่ยวนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับแล้วก็ดีนะครับปรับความแข็งได้ เดี๋ยวผมแกะให้ดู ก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือกนะครับสปริงดำสปริงแดงนะครับ หูชุบแกนดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ที่ร้านด้วยว่าร้านนั้นเขาจะมีให้เราเลือกเยอะไหมนะครับ ผมก็ส่วนตัวก็เลือกสีแดงครับเพราะ YSS ก็ โลโก้เขาสีแดงอยู่แล้ว ครับก็โช้คตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า ใช้ดีนะครับไม่เด้งนะครับระดับหนึ่งนะครับ ในราคาไม่ถึงพันเนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับดีกว่าโช้คเดิมมาก นะครับแล้วก็จัดทรงเข้าไปก็สวยนะครับโช้คแท้ด้วยแล้วก็รับประกันด้วยนะครับ ยังไงโช้คแท้ก็ดีแน่นอน ตัวนี้สามารถปรับระดับปรับค่าความแข็งของสปริง นะครับได้ ประมาณกี่ระดับวะ8ระดับมั้ง8ระดับนะครับ ประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิดมันจะสามารถหมุนตัวนี้ได้ นะครับหมุนแก๊ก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 ตามความแข็งที่เราชอบนะครับค่า K ที่เราชอบถ้าเราขี่คนเดียวเราก็ปรับ ไม่ต้องให้มันแข็งมากนะครับ ถ้าซ้อน2หรือว่ามีของสัมภาระออกทริปออกเที่ยว ไม่ได้เอาไปซิ่งก็ ถ้ารถหนักก็ปรับให้มันแข็งหน่อยก็ลองเลือกปรับกันดูได้เลยนะครับ โช้คค่อนข้างสวยนะครับอันนี้ก็เป็น300มิลก็ได้สติกเกอร์มานะครับ2แผ่นแล้วก็เขาจะมีบูทมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบูทใหญ่นะครับบูทรูใหญ่กับบูท รูเล็ก นะครับนี่สิ่งที่เขาให้มาเดี๋ยวเราไปใส่กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ทรงเดิมก็ประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ คลิปน้องมารชมพูก็มี ก่อนหน้านี้ด้วยยังไงก็ ใครเล่นมีโอฟิโนนูโวอะไรพวกนี้ก็ ย้อนกลับไปดูคลิปได้ครับอันนี้ผมก็ทำเป็นลูก58ชัก3นะครับวาลบอสนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ไล่คาบูไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใครยังไม่ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับว่าสีอุเทียนเนี่ยสวยมากนะครับว่า แล้วว่าผมมาใช้เป็นนมหนูเบอร์อะไรนะครับ ก็ใคร ทำรถอะไรลูกอะไรก็ ผมก็จะแนะนำคร่าวๆนะครับแต่ละคันน้ำมันนมหนูอากาศอะไรพวกนี้ก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าก็จะอยู่ละแวกใกล้เคียงกันนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้เวลาผมอัพอะไรปุ๊บจะได้แจ้งเตือนแล้วก็จะมีเป็นคลิปเวฟ110ตัวนี้ด้วยนะครับคันนี้ก็ทำลูกไปแล้ว นะครับตอนทำคลิปตั้งแต่เดิมๆเลยแล้วก็ จนทำลูกนะครับเวฟก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปใส่โช้คกัน ครับส่วนท่อใบนี้นะครับก็เป็นท่อที่ผมสั่งมานะครับเป็นท่อสร้างนะครับ เอามาใส่นะครับแต่ทีนี้คือ ท่อเขาเนี่ยค่อนข้างก็สวยครับในราคาไม่แพงนะครับแต่ทีนี้ผมเอาไปใส่ในรถผมแล้วนะครับก็ได้ทำการถอดออกนะครับเพราะว่ามันอั้นนะครับเพราะว่า ไอเสียมันออกไม่ทันนะครับ ก็คอเนี่ยมัน เขาต่อกันหลายขนาดนะครับจะมีตั้งแต่ออกจาก ฝามาก็เป็น26นะครับ26 28อะไรอย่างเงี้ย28หรือ30เนี่ยแหละครับแต่ยังไงก็ ไม่พอถอดออกไปแล้ว ครับตอนใส่เราก็ทาจาระบีด้วยนะครับ จาระบีบูทยางพวกนี้นะครับ เวลาเราใส่ไปกับรถเนี่ยมันจะได้ไม่ดังออดแอดออดแอดนะครับในอนาคตนะครับเวลามันขึ้นสนิมเวลามันเจอจาระบีมันก็จะ ไม่ดังนะครับ ก็เวลาโดนน้ำมีจาระบีก็จะไม่ดัง แล้วก็เวลาเราถอด คราวหน้ามันก็จะไม่เป็นสนิมจะได้ถอดง่ายๆนะครับก็ อย่าลืมทาจาระบีกันด้วยนะครับก็ฟิโน่ก็รื้อเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ รื้อถังน้ำมันรื้อชุดสีข้างรื้อถังน้ำมันรื้อเบาะออกนะครับ ก็ เดี๋ยวไปใส่กัน ครับตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยครับ ออกมาลองขี่ โอ้โห คือดีมากเลยนะครับ คือรถรู้สึกว่าขี่ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ ทรงกำลังดีนะครับ ก็ไม่เตี้ยเกินไปนะครับ ก็ไม่สูงเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อน เดี๋ยวชมคลิปหน้า สวัสดีครับ